อ่าสวัสดีครับ ก็อ่ามาพบกันกับคลิปเอ่อการเรียนการสอนคณิตศาสตร์อีกแล้วเนาะวันนี้จะมาเป็นในส่วนของเอ่อเรื่องของพหุนามนั่นเองครับอ่าก็เราก็จะมาทบทวนเรื่องของเอกนามพหุนาม เรื่องของการบวกลบคูณหารกันเนาะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเอ่อพื้นฐานที่สำคัญของคณิตศาสตร์เนาะไม่ว่าเราจะไปแก้เอ่อเรียนเรื่องของวิชาคณิตหรือว่าเรื่องเรียนเรื่องของหัวข้ออะไรครับเนาะมันก็จะมีเรื่องของเอกนามพหุนามเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญเลยนะถ้าเกิดบทนี้ไม่ได้ ก็แน่นอนครับว่าเราก็จะไปบทต่อๆไปเนี่ยลำบากนั่นเองเนาะเพราะว่าเอ่อเราเราเราก็จำเป็นต้องใช้เรื่องนี้ในทุกๆบทนะครับอ่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับก็อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับเอ่อพี่ในการทำคลิปด้วยนั่นเองเนาะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากการที่เรามารู้จักเอกนามกันก่อนเนาะว่าเอกนามเนี่ยคืออะไรแล้วพหุนามคืออะไร แล้วเขาจะมีวิธีการบวกลบคูณหารเนี่ยกันได้ยังไงครับ อันดับแรกเอกนามเนาะคือจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปของค่าคงตัวอ่าคูณกับตัวแปรครับเนาะตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปอ่าซึ่งพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นตัวเลขคูณกับตัวแปร โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรเนี่ยต้องเป็นศูนย์หรือเต็มบวกเนาะอันนี้คือจุดที่หลายๆคนเนี่ยมักจะผิดบ่อยที่สุดครับเนาะเลขชี้กำลังเนี่ยต้องเป็นศูนย์หรือเป็นบวกอ่าของตัวแปรเนาะต้องเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก ยกตัวอย่างครับเช่นสามหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะสามนี่คือถือว่าเป็นเอกนามด้วยเหรอสามก็ถือว่าเป็นนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยสามคือย่อมาจากสามคูณกับ x กำลังศูนย์เนาะที่จริงเนี่ยเรามี x อยู่ครับเพียงแต่ x ของเราเนี่ยเป็นกำลังศูนย์พอ x กำลังศูนย์ครับอะไรกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งนั่นเองเนาะสามคูณหนึ่งก็เลยได้สามครับเราก็เลยไม่เขียน x กำลังศูนย์ซึ่งเอกนามเนี่ยตัวแปรยกกำลังศูนย์ก็ถือว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สาม x กำลังศูนย์เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเอกนามเนาะลบ ห้า เอ ครับก็คือลบห้าคูณกับ a กำลังหนึ่งก็ยังถือว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง y ก็เศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับ x กำลังสองคูณกับ y กำลังหนึ่งก็ยังถือว่าเป็นครับเนาะและตัวท้ายสุดสามยกกำลังลบหนึ่งอ่าเราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะแล้วนี่เรียกยกกำลังติดลบไม่ใช่เหรอเป็นเอ่อเป็นเป็นเอกนามได้ด้วยเหรอเป็นได้นะครับถึงแม้จะยกกำลังติดลบแต่ฐานเป็นตัวฐานเป็นตัวเลขครับฐานไม่ใช่ตัวแปรเนาะที่เลขยกกำลังห้ามติดลบเนี่ยคือเลขชี้กำลังของตัวแปรครับแต่ตัวเลขเนี่ยยกกำลังติดลบได้ตามสบายเพราะว่าตัวเลขเราก็สามารถกลับเศษเนาะเราก็สามารถกลับฐานได้สามยกกำลังลบหนึ่งครับเราก็มองเป็นเศษหนึ่งส่วนสามได้นั่นเองเนาะส่วน a เนี่ยก็ a กำลังหนึ่งครับ b ก็ b กำลังสอง c ก็ c กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเอกนามทั้งหมดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นในการระบุสัมประสิทธิ์ครับการระบุเอ่อตัวดีกรีหรือเลขชี้กำลังเนี่ยค่อนข้างสำคัญนั่นเองเนาะแต่ถ้าตัวอย่างครับที่ยังไม่ใช่เอกนามครับก็อาจจะเป็นอย่างเช่น สาม x กำลังสองส่วน y ครับ อือฮึ สาเหตุเพราะว่า หนึ่ง ครับ อ่า เขามีตัวแปร อ่า เอ๊ย เขามีตัวเลขครับ คือเลข สาม มีฐาน x x เป็นกำลังสอง อ่ะ อันนี้ก็ยังถือว่าผ่านอยู่ครับ และส่วนด้วย y กำลังหนึ่ง เราก็อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ y ก็เป็นกำลังเลขบวกนี่ y กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งก็จริงครับ แต่มันเป็นตัวส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าน้องๆพลิกกลับมาเป็นตัวเศษครับ เป็น สาม x กำลังสอง y เนี่ยมันจะกลับมาเป็น y กำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าที่จริงแล้วเนี่ย เอ่อ y เขากำลังลบหนึ่งนั่นเองครับ เนาะ y เขากำลังลบหนึ่ง อย่างเงี้ย ถือว่าไม่ใช่เอกนามครับ อย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่เอกนามแล้ว อ่า เนาะ เพราะว่า เอ่อ เลขชี้กำลังของเราเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกหรือศูนย์นั่นเอง อือฮึ เนาะ นี่ก็คือตัวอย่างตัวที่ไม่ใช่เอกนามเนาะ หรืออาจจะมีอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ ก็คืออย่างเช่น สอง อ่ะ เป็น สาม x บวก หนึ่ง y ครับ เนาะ เหตุผลเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราก็มี เอ่อ เราก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ครับ เนาะ เราก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ อ่า ซึ่งเอกนามเนี่ย เอกมันแปลว่าหนึ่งอยู่แล้วครับ เนาะ ก็คือมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่เนี้ยมันคือสองตัวมาบวกกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ใช่เอกนามอยู่ดีนั่นเอง เนาะ ก็ยังไม่ใช่เอกนามอยู่ดีนั่นเอง อ่า เนาะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมารู้จักเอกนามกันก่อน เนาะ ว่าเอกนามเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อะไรยังไงนะครับ และพอเป็นพหุนาม พหุเนี่ยแปลว่าหลายครับ เนาะ พหุก็เหมือนที่เราเรียนในวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษนะครับ เนาะ พวกพหุพจน์ อะไรพวกนี้ พหุเนี่ยแปลว่าหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย พหุ เอ่อ พหุนามเนี่ยก็คือเกิดจากเอกนามสองตัวขึ้นไปมาบวกกันนั่นเอง เนาะ แล้วก็ติดเอาไว้ในรูปของการบวกแบบนี้ครับ นี่ก็คือพหุนามนั่นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพหุนามจริงๆแล้วก็มีคอนเซ็ปต์คล้ายๆเอกนามครับ แค่เอาเอกนามหลายๆตัวเนี่ยมาบวกกัน อือฮึ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เรารู้เอกนามกับพหุนามครับ เราก็มาดูเรื่องของหลักการบวกกับการลบ การที่เอกนามหรือพหุนามเนี่ยจะบวกกันได้ครับ ก็ต่อเมื่อเราต้องมีชุดตัวแปรเหมือนกันครับ เราต้องมีชุดตัวแปรเหมือนกัน เนาะ ต้องมีชุดตัวแปรเดียวกัน และเลขชี้กำลังของตัวแปรก็ต้องเท่ากันด้วยครับ อือฮึ อ่า ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นถ้าเราจะบวกเนี่ย เจ็ด เอ็กซ์ บวก หก เอ็กซ์ ครับ เนาะ อันดับแรกเนี่ยเราดูเลขชี้ เราดูที่ตัวแปรก่อนเลยเนาะ เป็นตัวแปร x เหมือนกันครับ แปลว่าอันดับแรกเนี่ย โอเค ข้อนี้ผ่านแล้วเนาะ เป็น เป็นตัวแปร x เหมือนกัน สอง ครับ คือเป็น x กำลังหนึ่งเหมือนกันครับ อ่า เป็น x กำลังหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างเงี้ยบวกกันได้ครับ ซึ่งวิธีการบวกเราก็เอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกกันครับ เนาะ อ่ะ เราก็จับ เจ็ด ครับ บวก หก ได้เป็น สิบสาม เอ็กซ์ ครับ เนาะ ได้เป็น สิบสาม เอ็กซ์ นั่นเอง อือฮึ อ่า ได้เป็น สิบสาม เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ก็ ก็คือวิธีการบวกครับ แล้วถ้าพวกไหนล่ะที่บวกกันไม่ได้ ก็คืออย่างเช่น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองครับ บวกกับ หก เอ็กซ์ อ่า เพราะว่า หนึ่ง ครับ ตัวแปรเท่ากับ เอ่อ ตัวแปรเดียวกันก็จริงครับ เป็น x เหมือนกัน แต่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น x กำลังสอง อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น x กำลังหนึ่งครับ เนาะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น x กำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยบวกกันไม่ได้นั่นเองเนาะ เพราะว่าชุดตัวแปรเดียวกันก็จริง แต่ดีกรีเนี่ยไม่เท่ากันครับเนาะ ดีกรีไม่เท่ากัน เป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองกับ หก เอ็กซ์ กำลังหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องติดเอาไว้ในรูปของการบวกแบบนี้ครับเนาะ ก็เลยต้องติดเอาไว้ในรูปของการบวกแบบนี้นั่นเอง อือฮึ อ่า เนาะ นี่ก็คือ เอ่อ กรณีที่เราบวกกันได้ แล้วก็บวกกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตัวแปรเนาะ อ่า เรื่องของตัว เอ่อ ชุดตัวแปรเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเนาะ อ่า โอเค ซึ่งการลบก็เหมือนกันนะครับ การลบก็เหมือนกัน คือการที่เราจะลบกันได้เนี่ยต้องมีชุดตัวแปรเดียวกันเท่านั้นเนาะ ก็ x กำลังหนึ่งครับ กับ x กำลังหนึ่งก็สามารถจับมาลบกันได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจับ แปด เอ็กซ์ มาลบกับ หก เอ็กซ์ ครับ ก็จับ แปด ลบ หก ได้เลยครับ เหลือเป็น สอง เอ็กซ์ นั่นเองเนาะ ก็จะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ นั่นเอง อือฮึ อ่า โอเคเนาะ นี่ก็คือใน part ของการบวกการลบนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนิดหนึ่งครับ อ่า จงหาผลบวกแล้วก็ผลลบของเลขต่อไปนี้ครับ เนาะ ของเลขต่อไปนี้ ห้า p กำลังเจ็ด q กำลังสองครับ เอ่อ กับลบสอง p กำลังเจ็ด q กำลังสอง อันดับแรกครับ พิจารณาตัว p กับตัว q ก่อนเลยเนาะว่าเป็นชุดตัวแปรเดียวกันหรือยัง อันนี้เป็น p กำลังเจ็ดครับ อันนี้ q กำลังสอง อันนี้ p กำลังเจ็ดเหมือนกัน แล้วก็ q กำลังสองเหมือนกันครับ เนาะ แล้วก็ q กำลังสองเหมือนกัน อือฮึ ซึ่งอย่างเงี้ยชุดตัวแปรเดียวกันครับ อ่า เพราะเป็น p กับ q เหมือนกัน กำลังเจ็ดกำลังสองเหมือนกัน สามารถจับเลขด้านหน้ามาบวกกันได้เลยครับ ก็คือเราสามารถจับ ห้า บวกกับลบสองได้เลยเนาะ อ่า โดยที่ p กำลังเจ็ดกับ q กำลังสองยังเหมือนเดิมครับ อ่า ซึ่ง ห้า บวกลบสองก็จะกลายเป็น สาม p กำลังเจ็ด q กำลังสองเนาะ อันนี้คือไม่เปลี่ยนนะครับ เนาะ ตัวหมายถึงชุดตัวแปรเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน ชุดตัวแปรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็น p กำลังเจ็ดกับ q กำลังสองเหมือนเดิม อือฮึ อ่า อ่า แล้วถ้าข้อ เอ่อ ข้อที่สองครับ เอามาลบกัน เอามาลบกัน ก็เนื่องจากเป็นตัวเดิมนะครับ ก็ถ้าบวกได้เนี่ยก็ต้องลบได้ครับ เอา ห้า ลบกับลบสองครับ แล้วก็เป็น p กำลังเจ็ด q กำลังสองนั่นเอง เนาะ เราก็เอา ห้า มาลบกับลบสองตามปกติครับ ห้า ลบเจอลบกลายเป็นบวกครับ ก็ห้าบวกสองครับ กลายเป็น เจ็ด p กำลัง เจ็ด q กำลังสองนั่นเองเนาะอ่านี่ก็คือเอ่อ concept เรื่องของการบวกลบเอกนามพหุนามนะครับเนาะ อ่าคือต้องมีชุดตัวแปรเดียวกัน เพราะว่าเวลาเราไปเจอจริงๆเนี่ยเลขมันจะเยอะมากครับเนาะอ่าโจทย์ก็จะกระจายออกมาเป็นสาม สี่ ห้า หกตัวเนาะเราก็จะต้องพยายามจับคู่ตัวที่มันชุดตัวแปรเดียวกันบวกกันได้ครับตัวไหนบวกตัวไหนคนละชุดตัวแปรเนี่ยมันก็จะบวกกันไม่ได้เนาะเราก็ต้องติดเอาไว้ในรูปการบวกแบบเดิมครับแต่ถ้าตัวไหนรวมกันได้เราก็ควรให้รวมกันให้เป็นรูปอย่างง่ายทุกครั้งเนาะเวลาเราจะไปแก้สมการต่อหรือจะไปจัดรูปอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านั่นเองเนาะอ่าโอเคครับก็อ่าเดี๋ยวของวันนี้เนี่ยก็อาจจะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดเรื่องของการบวกลบเอ่อ ตัวเอกนามพหุนามกันต่อนะครับเนาะแล้วก็จะเป็น part ของการคูณหารต่อนั่นเองเนาะอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ